คือสิ่งที่อยากให้บ่าวเตยพลได้เห็นเด้อบ่าวเตยพลเอ้ย ความอลังการนี่คือทางด่วนเด้บ่าวเตยพลเอ้ยเนี่ย แม่น ทางด่วนมอเตอร์เวย์เด้เนี่ยบ่าวเตยพล นี่ อันนี้ แม่น
ทางด่วนบ่นี่ อ๋อ เขาเอิ้นมอเตอร์เวย์บ่ ป๊าด แล้วพี่น้องเอ้ย แนมเห็นนี่ อันนี้ก็รถไฟฟ้าสายใดอ้าย
บ่แม่นรถไฟฟ้า ทางด่วนที่จะเชื่อมต่อกันไปเด้ บางขุนเทียนบ้านแพ้ว
อ๋อ ทางด่วนบ่นี่ โอ้ ข้อยนึกว่ารถไฟฟ้า บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น เบิ่งเอาติล่ะพุ้นน่ะ เขาก่อสร้างพุ้นน่ะ บ่าวเตยพลเอ้ย ลอยเทิงหัวน่ะ เบิ่งเอาพุ้นน่ะ
โอ้ ถนนลอยฟ้าตัวจริงเนาะ ตอนนี้เฮาอยู่ ตอนนี้เฮาอยู่พื้นดินเด้พี่น้อง จักหน่อยเฮาสิขึ้นลอยฟ้าบ่อ้าย หรือว่าจั่งใด ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ด้านคมนาคมบ่เพิ่นเอิ้น
นี่แหละ นี่แหละคมนาคมนะเนี่ย เบิ่งเอานี่บ่าวเตยพล โอ้โห พี่น้องเอ๋ยนะฮะ คลิปนี้นะพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่าวโบเองกับบ่ได้มาดนนานนะเด้เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือถนนพระราม 2 หรือว่าถนนหมายเลข 35 ที่มุ่งหน้าออกไปเชื่อมต่อสมุทรสาครเนาะพี่น้องเนาะ สมุทรสงครามนะฮะ เป็นเส้นทางที่ไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลข 4 เนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่เนาะ ถนนเพชรเกษมน่ะนะพี่น้อง จักเว้าถืกเว้าผิดเด้อ ขอโทษขออภัย นี่คือหยังบ่าวต้นฮู้บ่ บ่าวเตยพล นี่คือหยังฮู้บ่
โอ้ย อ๋อ เสาตอม่อ บ่ฮู้แล้ว ทางหยัง ทางหยังก่ออ้ายว่า ทางด่วนบ่
ทางลอยฟ้า แต่เพิ่นยังสร้างบ่ทันแล้วเสร็จเด้เนี่ย ถ้าสร้างแล้วเสร็จสิอลังการขนาดใด นี่คือประเทศไทย เก่งเรื่องการก่อสร้าง สร้างถนนบนท้องถนนให้เป็นถนน งงบ่ งงบ่
ทางลอยฟ้าเนาะ สร้างบ่แล้ว ประเทศไทย ถนนสองชั้น ว่าง่าย ข้อยเชื่อว่าในอนาคตประเทศไทยน่าจะมีถนนสามชั้น
ๆ งงบ่ งงบ่ ปาโถ สองยังได้ชั้นพื้นดินอีก
ตอนนี้มีสองแล้ว โอ้ ก็มี แม่นแล้วเนาะ รถใต้ดินก็มีเนาะ เนาะ
เนี่ย บนดินอยู่กรุงเทพฯ อยู่ในเมืองไทย สองชั้นสามชั้นนะ ลอยฟ้า
แม่นๆ มีอยู่แล้วเนาะ ขอโทษขออภัยที่เว้าผิดพี่น้อง มีอยู่แล้ว ลืมไปนะ
เนี่ย บ่าวเตยพลเบิ่งติล่ะ เสาตอม่อนี่
สุดยอดเลยเด้ เสานี่ก็เป็นแบบสวยงามหน่อย ฝีมือคนไทยอีกบ่ วิศวกรคนไทยออกแบบ คนไทยเอง
คนไทย เนี่ย คนไทยเลย เนี่ย ส่วนมาแรงงานก็เป็นแรงงานเพื่อนบ้าน บ่ว่าสิเป็นแรงงานลาวเฮา แรงงานพม่า เขมรเนาะ ที่เป็นคอยเป็นผู้ซอยเพิ่นเด้ นี่ นี่แหละสิ่งที่อยากให้พี่น้องฝั่งลาวเฮาได้เห็นน่ะ ฝากบ่าวเตยพลนะ ดันคลิปนี้ไปให้บ้านเฮาได้เห็นนำแน่เด้อ ความอลังการเด้บ่าวเตยพล
ผู้ซอยเนาะ แม่น อยากให้เห็นความเจริญ ความพัฒนาของประเทศไทย ที่คำว่าเจริญมันต้องมีที่มาที่ไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือนี่แหละ สิเจริญได้จั่งใดก็ต้องเฮ็ด ต้องสร้าง ต้องทำ แต่ละมื้อแต่ละเว็น ต้องบ่หยุดเฮ็ดนะ มันถึงจะเกิดคำว่าความเจริญที่แท้จริงนะ
เนี่ย ประเทศไทยเพิ่นเจริญแล้ว บ่าวเตยพลเอ้ย แล้วเพื่อนบ้านเพิ่นสิเจริญได้จั่งใด ในเมื่อจิตใจเพิ่นยังคิดแบบอิจฉา ยังคิดแบบนั่นแบบนี้อีก จิตใจบ่เจริญแล้วมันสิเจริญได้จั่งใดบ่าวเตยพล
ก็คุณคิดแค่อิจฉา คุณไม่ลงมือทำเหมือนประเทศไทย เอาง่ายๆ เนาะ
ถ้าจะเจริญต้องเจริญทางจิตใจซะก่อน แม่น จั่งค่อยพัฒนาไปเจริญด้วยวัตถุ
ไปนั่งแต่อิจฉาหมู่ บ่ลงมือเฮ็ดมือสร้าง มันก็บ่ได้หยังเด้ คนที่เขาเฮ็ดตลอดเขาก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ เขาบ่สน
เบิ่งนี่ บ่าวเตยพล เบิ่งนี่ เบิ่งนี่
ຂ້ອຍສະອອນເສົາຕໍໝໍ້ນີ້ນະອ້າຍນະ.
ສະອອນບໍ່?
ຂາຍນາມູນຂ້ອຍເບິດທົ່ງກໍຄືຊິບໍ່ <laughs> ເຮັດບໍ່ໄດ້ດອກ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ເດ້ ບ່າວເຕພົນ ເສົາຕົ້ນໜຶ່ງເນີ້ຍສ້າງບ້ານໄດ້ຕັ້ງຫຼາຍຫຼັງເລີຍເດ້. ເສົາຕົ້ນໜຶ່ງເນີ້ຍນະ ບ່າວເຕພົນ ເພິ່ນເອົາປູນນີ້ ປູນນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນປູນທີ່ວ່າເຮົາເຮັດສ້າງບ້ານທົ່ວໄປເດ້ ເພິ່ນເປັນປູນພິເສດເພິ່ນເດ້.
ໂອ້ ຊັ້ນບໍ່ອ້າຍ?
ເບິ່ງນີ້ຄວາມອະລັງການທີ່ບ່າວໂບຢາກໃຫ້ບ່າວເຕພົນໄດ້ເຫັນ.
ຂ້ອຍສະອອນຖະໜົນມັນຈັກເລນອ້າຍບາດນີ້?
ບາດ ຖະໜົນ ປາ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 ພຸ້ນມັ້ງເນີ້ຍ ຝັ່ງດຽວນັ້ນນະ.
ຈັກເລນລະບາດນີ້? ວ້າ ອີພໍ່ອີແມ່ຂ້ອຍມາເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນບ້ານເຮົາຖ້າຢາກເຫັນຖະໜົນເນາະ ຖະໜົນທີ່ຄຳ เรียกว่าที่มาของคำว่าเจริญ ຖະໜົນທີ່ຫຼາຍເສັ້ນຊີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືຈະເລີນທີ່ພຽບພ້ອມເນາະ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງນະອ້າຍ. ເວົ້າບໍ່ຖືກ ເວົ້າຖືກເວົ້າຜິດຢູ່ ມັນຕື່ນເຕັ້ນໄໝອ້າຍ?
ຕື່ນເຕັ້ນຢູ່ຕິເນາະ.
ຕື່ນເຕັ້ນແລ້ວເນາະ ເຮົາບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັ່ງຊີ້ນະ. ວ່າຢູ່ນີ້ເຮົາຢູ່ເຂດໃດກໍອ້າຍນີ້?
ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ແຖວສະແໝດຳເດ້.
ສະແໝດຳ.
ສະແໝດຳຈະໄປມະຫາໄຊ.
ມະຫາໄຊ
ນະ ໄປທາງໄອ້ພັນທ້າຍນໍລະສິງ ແລ້ວກໍອອກໄປພຸ້ນລະ ສະໝຸດສາຄອນນະ. ອອກໄປສະໝຸດສົງຄາມ ອອກໄປເພັດບູລີໄດ້ນີ້.
ອໍ ທີ່ເຮົາເຫັນນີ້ເທິງໆນີ້ຄືທາງດ່ວນ ທາງລອຍຟ້າໃຊ່ໄໝ?
ທາງດ່ວນລອຍຟ້າທີ່ເພິ່ນສ້າງໃໝ່ນະຮະ ບາງຂຸນທຽນ ບ້ານແພ້ວ.
ໂອ້ ຄືຍັງບໍ່ເປີດໃຊ້ງານ.
ຍັງບໍ່ເປີດໃຊ້ງານ ເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນແລ້ວເສັດເດ້ ບາງຊ່ວງຕົງແຖວໆທ່າຂ້າມພະລາມ 2. ถนนเส้นเนี้ยเป็นถนนที่เชื่อมต่อออกไปเชื่อมต่อกับถนนเพชรเกษม ບໍ່ວ່າຊິໄປລາຊະບູລີນະຮະ ໄປເພັດບູລີ ແລ້ວກໍໄປນະຄອນປະຖົມ ກໍໄປໄດ້ໃນທາງນີ້.
ໂອ້
ອາດຈະບອກກັນວ່າເປັນປະຕູທີ່ເຊື່ອມອອກໄປທາງພາກອີສານໄດ້ເດ້.
ໂອ້
ຜ່ານເພັດບູລີໄປປະຈວບຄີລີຂັນ.
ກໍຄືຖ້າວ່າອະນາຄົດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເທດສະການທີ່ວ່າປີໃໝ່ ຫຼືວ່າສົງການນີ້ ລົດກໍຊິບໍ່ຕິດເດ້ນີ້ ມີທາງເສັ້ນນີ້ຂຶ້ນມາ.
ໂອ້ ແຕ່ວ່າເສັ້ນນີ້ເນີ້ຍ ບ່າວເຕພົນ ແຕ່ກ່ອນເສັ້ນນີ້ລົດຕິດ ຕິດອີ່ຫຼີ. ຖ້າຄົນໄທເພິ່ນຊິຮູ້ເລີຍວ່າຖະໜົນເສັ້ນນີ້ນະເປັນຈັ່ງໃດເດ ເພິ່ນຊິມາຄອມເມັນເດີ ບໍ່ເຊື່ອອ້າຍເດີ.
ໂອ້ ຈັ່ງຊັ້ນບໍ່ອ້າຍ?
ແມ່ນ. ເນີ້ຍ ບ່າວເຕພົນງຶດບໍ່ເນີ້ຍ?
ງຶດຢູ່ອ້າຍ ແບບວ່າຄົນນີ້ກໍເກັ່ງໜ້ອຍເນາະ ໂຄດເກັ່ງເລີຍນະ ອີ່ຫຼີເດ້ອ້າຍ.
ຄົນໄທເດ້ເນີ້ຍ.
ຄົນໄທບໍ່? ໂອ້ຍ
นี่แหละคือคำว่าประเทศไทย เตยພົນເອີຍ ນີ້ຮະ สร้างถนนบนท้องถนนให้เป็นถนน
ຖະໜົນລອຍຟ້ານາຍນະ.
ເນີ້ຍ ນີ້ແຫຼະຄືທີ່ມາຂອງທີ່ບ່າວໂບມາຖ່າຍຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເຫັນເນາະ ເພິ່ນສ້າງຖະໜົນນະ
ປາດ ຈະເລີນທີ່ແທ້ຈິງ.
ຄືຖະໜົນປະເທດໄທນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ຈະເປັນຖະໜົນທີ່ເຊື່ອມຕໍ່ກັນໄປໄດ້ໝົດທຸກໆເສັ້ນທາງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ວ່າຊິເປັນເໜືອກາງອີສານອອກຕົກອອກໃຕ້ນະຮະ. ປະເທດໄທເພິ່ນເນັ້ນສ້າງນະຮະ ບໍ່ເນັ້ນເວົ້າ ເນັ້ນເຮັດຈິງທຳຈິງເດ້.
ແມ່ນໆ.
ນີ້ຄືອີກນີ້ສິ່ງໜຶ່ງທີ່ຢາກນຳສະເໜີໃຫ້ບ່າວເຕພົນໄດ້ເຫັນນະ ຈາກຈຸດນີ້ນະຮະ ບ່າວເຕພົນນະຮະ ເປັນຈຸດທີ່ เชื่อมต่อนะฮะไปยังถนนกาญจนาหมายเลข 9เนาะพี่น้องเนาะ เป็นทางด่วนมอเตอร์เวย์ อันนี้มอเตอร์เวย์ M82 เนี่ยพี่น้องเอ๋ยนะ ก็จะมีมอเตอร์เวย์ M6 ที่ไปเขื่อนลำตะคองนะฮะ แล้วก็จะมีมอเตอร์เวย์ที่บ่าวโบ้เห็นเนี่ยไปบูรพาวิถีนะ ไปทางภาคตะเวนออกนะฮะ แล้วก็จะมีไปทางนครปฐมนำแน่เด้ บ่าวเตพล เบิ่งตินะ บ่าวเตพล
ອັນນີ້ອີຫຍັງໂຕນີ້ ທາງດ່ວນນີ້ບໍ່?
อันนี้ก็ทางด่วนที่จะเชื่อมต่อไปทางกาญจนาเด้ หมายเลข 9 นะฮะ ตรงบางขุนเทียน ນີ້ ເບິ່ງນີ້
ໂອ້ ນີ້ກໍຍັງບໍ່ແລ້ວເສັດແມ່ນບໍ່ອ້າຍເນາະ?
ຍັງ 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 ຍັງ.
ສົມທີ່ເພິ່ນວ່າບໍ່ຢຸດເຮັດບໍ່ຢຸດສ້າງເລີຍເນາະ ເຮັດໄປຕະຫຼອດເລີຍເດ້ຄົນໄທນະ.
ປາດໂທ້
ພັດທະນາໄມ່ຢຸດຢັ້ງຄືເພິ່ນວ່າ.
พัฒนาดีแล้วก็พัฒนาให้ดีอีก
ເປັນຫຍັງເພິ່ນຄືວ່າບ້ານເພິ່ນບໍ່ພັດທະນາ ງົງນຳເພິ່ນວ່າ.
ຍອມຄືກັນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຍອມ ຍອມ.
ນີ້ເພິ່ນຍັງບອກວ່າປະເທດບ້ານເພິ່ນຍັງປະເທດກຳລັງພັດທະນາວ່າຊັ້ນ.
ຍັງບໍ່ພັດທະນາ ຄັນເຮົານີ້ພັດທະນາແລ້ວສຸດໆແລ້ວຂະໜາດນີ້ ເພາະວ່າເຮັດຢູ່ຊຸມື້ ສ້າງຢູ່ຊຸມື້ເນາະ ໄປໝ່ອງໃດກໍເຫັນແຕ່ການກໍ່ສ້າງ ເຫັນການປ່ຽນແປງນະ. ບາງເທື່ອຍ່າງໄປນຳຂ້າງໆທາງຊີ້ແມ່ອ້າຍ ເຫັນເສົາກໍເພິ່ນກໍທາສີທາຫຍັງໃໝ່ຕະຫຼອດ ເພິ່ນເຮັດໃໝ່ຕະຫຼອດນະ ດີຂະໜາດນະ.
ປາດ
ອັນນີ້ຈັກກິໂລທີ່ເພິ່ນເຮັດຖະໜົນນີ້ນະ ຖາມແດ່.
ຄວາມຍາວ ເອ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ບໍ່ແມ່ນ 100 ກວ່າກິໂລເມັດບໍ່ເນາະ ບ່າວໂບເອງກໍບໍ່ແນ່ໃຈເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະ. ທ່ານຜູ້ຊົມທ່ານໃດທີ່ຮູ້ກໍຖືວ່າບອກບ່າວໂບແດ່ ບ່າວໂບລືມ. ຖະໜົນເນີ້ຍ ບ່າວໂບເຄີຍມາຣີວິວຫຼາຍຄັ້ງເດ້ ບ່າວໄຕພົນ.
ບໍ່ ມາຫຼາຍເທື່ອແລ້ວບໍ່? ເຮົານີ້ຄັ້ງແລກໄດ໋ທີ່ມາເຫັນນີ້ໄດ໋ ບໍ່ເຄີຍເຫັນເດ້.
ตอนนี้เฮาจะไปจุดเริ่มต้นของถนนเนี่ย ของทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82 นี่เนี่ย อยู่ตรงนี้เด้ ບ່າວໄຕພົນເອີຍ.
ບໍ່
ກໍຖືໄດ້ວ່າຈຸດເລີ່ມຕົ້ນຢູ່ຕົງສະພານຄູ່ຂະໜານພະລາມ 9 ທີ່ເພິ່ນສ້າງໃໝ່ເດ້ ບ່າວໄຕພົນ.
ບໍ່
ເບິ່ງເອົາທີ່ ເບິ່ງເອົາທາງເທິງນະ ເບິ່ງເອົາພຸ້ນນະ.
ຂ້ອຍອອນຊອນ ຂ້ອຍອອນຊອນເພິ່ນເຮັດນີ້ນະ ເພິ່ນແບບຄືເກັ່ງແທ້ ເພິ່ນຄືຕໍ່ກັນແບບວ່າຄືຕົວຕໍ່ນີ້ນະ ເຂົາເອີ້ນອີຫຍັງ ເລໂກ້ບໍ່ ອີຫຍັງເຂົາເອີ້ນນະ.
ນະ ເພິ່ນອອກແບບມາຄັກແນ່ເດ້ ບ່າວໄຕພົນ ນັອດຕົວນັ້ນຕົວນີ້ ເພິ່ນຄືເປະເປະເປະ ງຶດບໍ່?
ເພິ່ນຊິແບບເອົາມາເປັນຊິ້ນສ່ວນບໍ່ ແລ້ວມາແປະໃສ່ບໍ່ ຫຼືເພິ່ນຫຼໍ່ຢູ່ນີ້?
ແມ່ນ ເປັນຊິ້ນສ່ວນເດ້ ທາງເທິງນະ.
ໂອ້
ແຕ່ວ່າສ່ວນຕໍໝໍ້ນີ້ເພິ່ນຫຼໍ່ຢູ່ນີ້ ເຮັດຢູ່ນີ້ເດ້.
ແລ້ວເພິ່ນເຮັດຈັ່ງໃດຍົກຂຶ້ນບາດນີ້?
ເພິ່ນຈະມີຕົວຍົກຂອງເພິ່ນເດ້ ນັ້ນເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ນະ?
ໂອ້ ມີຕົວຍົກຂຶ້ນບໍ່?
ແມ່ນ ລົດກໍມາຈອດຕົງນີ້ເລີຍ ລົດພ່ວງມາຈອດ ບັນທຸກມາ ແລ້ວເພິ່ນກໍຍົກຂຶ້ນໄປ ເຊື່ອມຕໍ່ກັນປັບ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 ເລີຍເດ້.
ໂອ້ ແນວນັ້ນຕິ ແບບໃສ່ຕົວຕໍ່ ຕໍ່ ຕໍ່ ຕໍ່ກັນໄປເລື້ອຍໆບໍ່?
ແມ່ນ ນັອດເປັນນັອດເດ້ ນັອດຂອງໃຜເປັນຂອງໃຜຂອງມັນເດ້ ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິແບບເອົາມາແລ້ວຜິດພາດ ບໍ່ມີເດ້.
ໂອ້ ສຸດຍອດເນາະ ຝີມືເນາະ ວິສະວະກອນນີ້ຄົນໃດເນາະ?
ຄົນໄທ.
ຢາກເຫັນໜ້າເນາະ ເພິ່ນຊິເປັນ ເພິ່ນເປັນຄົນແນວໃດວະ? ໂຄດເກັ່ງ ໂຄດອັນນັ້ນເດ້.
ເກັ່ງບໍ່?
ແມ່ນ ໂຄດເກັ່ງ ໂຄດສຸດຍອດເລີຍ.
ປາດ ເບິ່ງຄວາມອະລັງການກ່ອນໜ້າທີ່ບ່າວໂບເຄີຍໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ທາງດ່ວນເມືອງໄທນີ້ຮະ ມອເຕີເວ M6 ຢູ່ເຂື່ອນລຳຕະຄອງນີ້ຮະ. ຕົງນີ້ບໍ່ແມ່ນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົງນີ້ຈະເປັນມອເຕີເວ M82 ນະພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ບາງຂຸນທຽນບ້ານແພ້ວ ຈະເບິ່ງຄ້າຍໆກັນນະພີ່ນ້ອງນະ ແຕ່ຄົນລະຈຸດກັນເລີຍເດ້ ບ່າວເຕພົນ.
ອອນຊອນສະພານລອຍ ເຂົາເຈົ້າຍັງມາເຮັດໄກກັນແທ້ໆ. ເບິ່ງທາງດ່ວນແລ້ວກໍມີສະພານລອຍເນາະ ຕະຫຼອດເນາະ ປະເທດໄທ ສັງເກດດີ ໄປທາງໃດກໍເຫັນໄດ້ນະ.
ຈຸດນີ້ບ່າວໄຕພົນ ຈຸດນີ້
ເປັນຈັ່ງໃດອ້າຍ ໝ່ອງນີ້ມີຫຍັງໝ່ອງນີ້?
ປາດ ປານຫຼຸດອອກເຂົ້າມາໃນເມືອງອີກເມືອງໜຶ່ງເລີຍເດ້.
ມັນເປັນອຸໂມງອ້າຍເຂົ້າມາເນາະ.
ມັນບໍ່ແມ່ນອຸໂມງ ມັນກໍເປັນຄ້າຍໆກັບວ່າທາງດ່ວນນີ້ແຫຼະ ເປັນຈຸດ ອາດຈະເປັນດ່ານເກັບເງິນ ຫຼືວ່າຈຸດຕໍ່ກັນນະ.
ອໍ ຈຸດຕໍ່
ຈຸດຕໍ່ ຈຸດເຊື່ອມຕໍ່ ຈຸດທາງຂຶ້ນທາງລົງນີ້ແຫຼະ ບ່າວໄຕພົນເອີຍ.
ອາດຈະແບບທີ່ພັກລອກພັກລົດຈັ່ງຊີ້ບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນ ເວລາເຮົາຈະຂຶ້ນທາງດ່ວນ ຫຼືວ່າເຮົາລົງທາງດ່ວນ ຈຸດນີ້ນະ.
ອໍ
ເປັນຈຸດຂຶ້ນຈຸດລົງຂອງທາງດ່ວນກໍວ່າໄດ້ເດ້.
ອໍ ຈັ່ງຊັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍອອນຊອນທີ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ຢຸດເຮັດຢຸດສ້າງ ບໍ່ຢຸດອັນນີ້ນະ. ໂອ້ ນີ້ມັນໄປກັບບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ ຄືແຮ່ງໃຫຍ່ກວ່າເກົ່າບໍ່ອ້າຍ ຫຼືແນວໃດ?
ໄປກັບເລີຍເນາະ.
ບໍ່ ສີ່ເລນເດ້ເນາະ.
ທາງຂຶ້ນທາງລົງແລ້ວ ບ່າວເຕີຍ.
ສີ່ເລນເນາະ.
ຝັ່ງຂວາພຸ້ນກໍເປັນທາງລົງ ອາດຈະເປັນທາງຂຶ້ນກໍວ່າໄດ້ເດ້.
ອໍ ແນວນັ້ນບໍ່ອ້າຍ?
ແມ່ນ.
ພໍຈັ່ງໃຫຍ່ເນາະ. ສະອອນເສົາຕໍໝໍ້ນີ້ນະ <laughs> ສະອອນແຮງອັນນີ້ມັນງາມນະ.
ເອົາໄປໄວ້ບ້ານຈັກຕົ້ນຕິລະ.
ເອີ ໄວ້ ເອົາໄປກໍມັນຊິໄປໄດ້ບໍ່ລະອ້າຍ ເວົ້າໄປ.
ເອົ້າ
ແຕ່ວ່າອອນຊອນແໝ ອອນຊອນແບບເຂົາເຈົ້າເຮັດມາ ມັນແບບມັນງາມຫັ້ນນະ ມັນ
ຈັ່ງຊີ້ ກະຊື້ລາຄາເພິ່ນ ແລ້ວກະຈ້າງເພິ່ນໄປເຮັດໄວ້ຢູ່ທົ່ງນາຈັກຕົ້ນໜຶ່ງ ເອົາໄວ້ເບິ່ງ.
ວ່າໄປເຮັດກໍແບບວ່າເປັນຈຸດແລນມາກເລີຍເດ້.
ເອົາໄປເຮັດເລີຍແລ້ວຕົ້ນໜຶ່ງນະ ຖາມລາຄາເພິ່ນໃຫ້ເພິ່ນໄປເຮັດໃຫ້ເດີ.
ຈຸດແລນມາກຂອງທົ່ງນາຂ້ອຍແລ້ວ ຂ້ອຍໄປເຮັດແບບວ່າ ຖ້າໃຜໄກໄປໄກມາ ເຮີ້ຍ ຕົ້ນອະໄລວະ ເສົາອະໄລ ນີ້ແຫຼະຄືເສົາທາງດ່ວນປະເທດໄທ. ມີທີ່ມາອີກເດ້ອ້າຍ.
ເພາະວ່າຂ້ອຍໄປເບິ່ງມາແລ້ວວ່າ
ຂ້ອຍໄປເບິ່ງມາແລ້ວຊີ້ນະ ກໍຊິແມ່ນເດ້ນີ້ເນາະ.
ເລີຍເອົາມາເຮັດໄວ້ ອະນຸສອນສະຖານເຮົາວ່າຊັ້ນ.
ຄືອ້າຍເວົ້າຖືກ ເອີ ແບບວ່າ
ແຕ່ກໍໄປເບິ່ງລາຄາກ່ອນເດີວ່າເທົ່າໃດ ຂາຍນາຈັກຖົງພຸ້ນນີ້.
ໂອ້ ຍອມ ຍອມຫຼາຍ ຄືຊິບໍ່ມີປັນຍາດອກຊາດນີ້ ເບິ່ງແຕ່ເສົານີ້ກໍພໍແຮງແລ້ວນະ ມູນລະຄ່ານີ້ບໍ່ຈັກກີ່ແສນບາດ ຫຼືເປັນລ້ານບາດກໍບໍ່ຮູ້.
ໂອ້ ເປັນສິບໆລ້ານພຸ້ນເດ້ ບ່າວໄຕພົນ.
ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ ເພິ່ນຄອມເມັນບອກອ້າຍໂບບໍ່?
ມີ FC ເພິ່ນບອກວ່າເສົາຕົ້ນໜຶ່ງນີ້ລາຄານີ້ ໂອ້ໂຫ ເປັນສິບໆລ້ານ ຫຼືວ່າ 5 ລ້ານຂຶ້ນພຸ້ນເດ້.
ບໍ່
ພຸ້ນເດ້ ຕົ້ນດຽວນີ້ເດ້.
ຊີວິດຂ້ອຍກໍຍັງຫາບໍ່ໄດ້ເດີຊາດນີ້ ເງິນແສນເງິນລ້ານຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ດຽວຊິພາບ່າວໄຕພົນໄປເບິ່ງຈຸດທີ່ເປັນຈຸດເລີ່ມຕົ້ນເດີ. ພາບ່າວໄຕພົນມາເບິ່ງທາງດ່ວນ ໄອ້ຕົ້ນເອີຍ.
ຖະໜົນເບິ່ງຫົນທາງນະ.
ເຫັນບໍ່ນີ້ ເຫັນບໍ່ນີ້?
ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່? ເຈົ້າກຳລັງອອກຄລິບເດ້ນີ້ອ້າຍ ນີ້ນະ ຖະໜົນຫົນທາງປະເທດໄທນີ້ ເວົ້າໄດ້ດູນີ້ ເຫັນບໍ່ນີ້? ເຫັນບໍ່?
ດຽວກໍເຫັນຫັ້ນແຫຼະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປຖ່າຍເອງເນາະ.
ອະລັງການອີ່ຫຼີໄດ໋ອ້າຍເອີຍ ແບບວ່າ ໂອ້ຍ ແບບຂະໜາດເສົາຕໍໝໍ້ນີ້ກໍຍັງແບບກິນຂາດເລີຍອ້າຍເອີຍ.
ຢູ່ໃສນີ້ນະ ຢູ່ໃສອັນນີ້ນະ ນີ້
ຢູ່ໃສໂບຕອນນີ້?
ຢູ່ພະລາມ 2 ມຸ່ງໜ້າໄປຂຶ້ນສະພານພະລາມ 9 ເດ້ ດຽວຂຶ້ນໄປກັນນະ.
ຢູ່ພະລາມ 2 ນະ.
ໂອ້ ໄປກໍບໍ່ຊວນ ກຳລັງຊິໄປ ມັນກໍບໍ່ທັນແລ້ວເຮີ້ຍ ຜູ້ໜຶ່ງຢູ່ນົນທະບູລີພີ້.
ມາ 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 ປາດ ອ້າຍຈະເບິ່ງນີ້ ໄປເບິ່ງ ຈະເບິ່ງເສົາ ຈະເບິ່ງເສົາຕໍໝໍ້ຂອງເມືອງໄທນະອ້າຍເອີຍ.
ລົງເລີຍອ້າຍ ນີ້ ນີ້ ເບິ່ງນີ້ ນີ້. ເຫັນບໍ່?
ຂາຍໜ້າເຮົາເບິດທົ່ງກໍຍັງເຮັດບໍ່ໄດ້ນີ້ ອະລັງການແຮງນະອ້າຍ.
ສຸດຍອດເນາະ.
ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ. ຂ້ອຍຢາກໃຫ້ອ້າຍຕົ້ນມາເຫັນເນາະ ອ້າຍຕົ້ນຄົນສະຫວັນເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ອ້າຍຕົ້ນ Channel ເນາະ. ເພິ່ນກໍໂທມາ ເພິ່ນຢາກເຫັນຄວາມຈະເລີນເມືອງໄທ ເພິ່ນວ່າບໍ່ຫຍັງລະ ບໍ່ໄດ້ມາດ້ວຍຕົວເອງ ກໍຢາກໃຫ້ໂທວິດີໂອຄໍບໍ່ເອີ້ນ.
ໂທວິດີໂອຄໍເບິ່ງ.
ຢາກເບິ່ງນຳ ແນ່ນອນ.
ຢາກເຫັນແລ້ວຄວາມຈະເລີນ ຢາກເຫັນແນ່ເນາະ ເວົ້າ.
ເຫັນກໍບໍ່ມາແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນ.
ໂອ້ ເຮັດງານເຮັດການນີ້ແຫຼະລູກພີ່ເອີຍ ແລ້ວຊິໄປໃສຕໍ່ບັດຕອນແລງຫາ?
ສະໜາມຫຼວງ ສະໜາມຫຼວງ.
ຊິໄປສະໜາມຫຼວງຈັກໜ່ອຍນີ້ອ້າຍ.
ມີຫຍັງສະໜາມຫຼວງແລງ ມີຫຍັງ?
ວ້າຍ ເຫັນຄລິບບໍ່ ເຫັນຄລິບບໍ່?
ມີງານເດ້ອ້າຍ.
ເປັນຈັ່ງໃດ ບ່າວເຕີຍພົນ ເຫັນແລ້ວບໍ່ຄວາມຈະເລີນ?
ເຫັນແລ້ວອ້າຍ ເຫັນແລ້ວ.
ສຸດຍອດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບ່າວເຕີຍພົນກໍເລີຍເຫັນແລ້ວນີ້ຮະ ໂທຫາພີ່ນ້ອງທາງບ້ານເຫັນນຳວ່າຊັ້ນນະຮະ. ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວໂບເອງກໍຖືວ່າຈະມຸ່ງໜ້າໄປຖ່າຍຄລິບຕໍ່ອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ຝາກຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໄປກັບບ່າວໂບ ແລະກໍບ່າວເຕີຍພົນ Channel ນຳແດ່ເດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທ່ານຜູ້ຊົມທ່ານໃດທີ່ມັກກໍຕ້ອງຢ່າລືມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຫ້ກຳລັງໃຈໂດຍການກົດໄລນະຮະ ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນ. ສິ່ງທີ່ສຳຄັນ ສະໜັບສະໜູນເຮົາສອງຄົນໂດຍການບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນານະຮະ. ຄຳເວົ້າຄຳຈາໃດທີ່ເວົ້າບໍ່ຖືກຕ້ອງ ຫຼືບໍ່ສຸພາບເນາະ ກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ. ພຽງເທົ່ານີ້ ສຳບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຄັບຜົມ ສະຫວັດດີຄັບ.
ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໄປແລ້ວ.